หาได้ทั่วจ้ะหน่อไม้ สวัสดีค่ะ นู่นจะห้วย ลงไปทางนู้นจะเจอห้วยนะคะ เห็นอยู่ ก็จะหาหน่อไม้ตามนี้ละค่ะ เอาจริงๆก็ยังวันแรก ที่ตัดสินใจออกจากงานกันแล้วมา กลับมาอยู่บ้านมาดูแม่ย่า ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว ก็จะลองมาดูว่าเราจะทำอะไรกับ ที่ทางที่พ่อแม่เขามี เขาทำไว้ให้ สบายใจไหมก็สบายใจนะ คือวันหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะ หาของป่าบ้าง หรือ ของเก่า หรือกับข้าวในหมู่บ้านก็ไม่ได้แพงนะ คืออยู่ได้ ตามสภาพเลย อยู่กับธรรมชาติ อันนี้มันแค่ เริ่มต้น ถามว่า น่าจะอยู่ได้ไหมก็น่าจะอยู่ได้นะ กับความเป็นอยู่ก็ต้องปรับตัว ตามสภาพไป เอาไว้ก็จะอัดคลิป ชีวิตที่มันเริ่มต้นใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ